นี่จ้าเนี่ยอาเช่โลกล้องแล้วจ้า มาแล้ว นี่จ้า
แก้แม่เจ้า
โอ้ยจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ น้องเห็นป่าบ่
ก็มันไม่ถึงเนี่ย
มีเจ้าตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าวันนี้ก็อยากคนเก่าคนเดิมนะจ้าพี่น้องจ้า วันนี้หลาไม่ได้พามากินแซ่บแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้อาหารป่าจ้าพี่น้องจ้า วันนี้หลาสิพามาน้ำตกจ้าพี่น้องจ้ามาให้อาหารป่าจ้า มาอยู่ในช่องเพลิดเพลิน ชาแนล มามาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้หลามาเลยจ้า มามาพี่น้อง มามาเลยจ้า มาแล้วมาแล้ว ไปกันจ้า อาจสิพามาเที่ยวน้ำตกจ้ะพี่น้องจ้าได้ยินเสียงบ่ บนจ้าน้ำตกพี่น้องจ้า อันนี้ผู้ใดเนาะอันนี้สวัสดีนะจ้า ไปกันจ้า ไปกันเลย ได้ยินเสียงบ่พี่น้องจ้า บรรยากาศร่มรื่นจ้า มามาจ้าตามมิลามาเด้อ ให้หัวอาหารป่าจ้า ผู้ใดน้อนั่นน้อ
เจ๊ใหญ่ของเรา กินไหมอ่ะ
จ้าพี่น้องจ้า
เดินทางนู้นไหมอ่ะ
นี่จ้าเนี่ยอาเช่โลกล้องแล้วจ้า มาแล้ว นี่จ้า
สีทอง
แก้แม่เจ้า
โอ้ยจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ น้องเห็นป่าบ่
ก็มันไม่ถึงเนี่ย
มีเจ้าตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้า เจ้าเห็นอยู่บ่
มองเดียวนะ โอ้ยเตามาแล้วเตาเตา เตาง่อยคุณนะ
ใช่
พูน
เห็นว่าปลาทอง
เอาเอามันมาไกลๆนี่มันจะหันหิน
จ้าพี่น้อง
กำลังมากับกำลังมา
เนี่ยอ้ายอ้ายจ้าอ้ายกับเอ้ย
กับแม่แค่นี้เลย
เนียนใช่ไหมแก
คุณจ้าเห็นยี่บ่
เบิ่งเต่าเพิ่นกินเพิ่น
อ่า
โอเค ถ้าโยนไปแรงๆนะ
ไหนแล้วจ้า
มาแบบหน้าสดๆจ้า
อ๋อโอ้ยบ่ทันเห็น
เปื่อยอยู่ค่ะพี่น้องเปื่อย บ่ค่อยสบวยบันไดเปื่อย
เบิ่งเต่าง้อย
คุณจ้าพี่น้องพี่น้องเห็นเต่าบ่
เต่าง่าย
เนี่ย
กินแล้วแม่
นี่จ้าเต่า
อุ้ยปลาดุก
นี่ตัวใหญ่ๆจ้ะ
อืม
เออนี่มันไม่ไปไหนผมมาเกิดอยู่ตรงนี้
ก็โยนไม่ถึง
อืม มาเด้อจ้ามาเด้อมาเฮ็ดบุญนำกันจ้า
ป้าน้อยก็มีป้าใหญ่ก็มีด้วย
อันนี้ไปไหว้ย่าเนาะ
อ่า
ย่ามุกย่าจัน
คุณจ้า
โอ้ยอู้ตัวใหญ่ขนาดดูนะสีขาว
นี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
มองมาล้วนคนหลาย แต่ว่าเขาคนไปหลาย
ฟังมาล้วนบ่ทันได้เปิด
คนบ่ย่าบ้านคนก็ไปหลายคือเก่า ได้เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอานี่
โอ้โหมาเกอร์
ตัวเดียว
ก็เปิดเทที่พื้นหมดเลย
แขนมันก็มันไม่ถึงอ่ะ อุ้ยเต่า
มันมาเขาแก่บ่หรอก
ย้อนย้อนจ้ะพี่น้อง
กินบ่คะ
พี่จ้า
เต่าสองตัวมาแล้วพี่น้อง
กิน กินขนมวะคะ ขนมค่ะ
<laughs>
โอ้ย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 
ทำไมอาหารป่าจ้า โอ้ยพี่น้อง
อุ้ยนั่นไงตัวหนึ่งนั่น
เต่าตัวบักใหญ่นึงคุณอ่ะ
อุ้ย หมุนมาอีกแล้ว
คุณอ่ะเต่าหลายหลายจ้า
อาเจ้าเต่ามากินอาหารแล้วเรียกเต่าแล้ว
ดูวิวนี่วิวสวยมาก
อืมเยี่ยมงามค่ะ
โอ้ยสวยจ้ะพี่น้อง
อืม
เมื่อไหร่จะพาไปเบิ่งน้ำตก
น้ำตกนี่งาม น้ำตกอยู่เทิงขุนน้ำ อันนี้หางมัน
นี่พักกันย่างเลย
เออย่างถึง
ย่าง ไปนั่งโต๊ะ
ไม่ได้กินซุป ดูเต่า เต่านี่ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ เออ
ป้า
มาใครจะมีบรรยากาศตัด
ไม่ไป
ออกแขนยาว
เจ้าของมีแห้งค่ะเขาที่ เออ
เออมันใส่น้ำลม
ไปตั้งกันที่เรา เหลืออีกเยอะเลย มาให้อาหารป่าน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยผลหลายค่ะคน
มาเด้อมาเด้อ มามา น้ำคุณแต่แนมบ่ค่อยเห็นปลาปานไหน
กำลังมา
เนี่ยพี่น้องมามา
ตัวอะไรสีดำๆนั่นเหรอ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
สีดำมันโคตรสวยอ่ะ
พี่น้อง
สวยมาก
โอ้โห
โอ้ ออกยังอ่ะ ตัวนี้
ตัวไงยังจริง
อืม ขึ้นกระดุมกระดุมอ่ะ ไม่รู้
มาจ้ะอีหล่าสิพาไปเบิ่งน้ำตกบัดเนี่ย มองบรรยากาศพี่น้องเอ้ยลมรื่นขนาด มาจ้ามาจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าอีหล่าพามาเบิ่งน้ำตก โอ้ยจะแม่นงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งจ้าพี่น้อง จะแม่นงามพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ได้กลิ่นอายธรรมชาติพี่น้องโอ้ย สวยงามขนาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อจ้าอีหล่าสิพามาเที่ยวน้ำตกจ้ะพี่น้อง เห็นเห็นบ่จ้า พุ่นน่ะจ้า งามงามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ขึ้นไปทางเทิงพุ่นก็มีพี่น้อง สูงปานนั้นก็มีอีกพี่น้องเอ้ย ตื่นตาตื่นใจจ้ะ อีหล่ามีความสุขหลายมื้อเนี่ย ไม่หล่าสิพาไปเบิ่งทางเทิงอีกแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องมองเนื้อมองเนี่ยงามงามจ้ะพี่น้องเอ้ย ตื่นตาตื่นใจจ้ะพี่น้อง จะแม่นสวย งามงามพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ พูดอ่ะพี่น้อง มูเจ้าเห็นบ่
ขอเล่นน้ำ ขอเล่นน้ำ ขอเล่นน้ำได้ไหม
จ้า
มาถอดเสื้อผ้ามาถ้าจะเล่นมา
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย นี่จ้า
สวยมาก สูงสูงมากเลย
ทางนี้ก็ไหลได้อพี่น้อง จ้า
ขอเล่นด้วยนะ
งามพี่น้องเอ้ยผัวผัวพระเจ้าเห็นบ่ มันไม่สูงขนาดนี้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันไหลลงมา
รู้ตัวนี้อีก
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย
ข้างล่าง ฝรั่งเขามีอยู่เขาไปใส่
น้ำก็เป็นแต่เย็นเย็นหรอกพี่น้อง
โอ้ยน้ำเย็น ไปเล่นดู อาจารย์เราไปเล่นดูแม่ไม่ไหวอ่ะน้ำ
งามคักงามแน่พี่น้อง
หนาวลูกหนาว
มานี่มา
เป็นไรจ้าน้ำเย็นบ่
น้ำเย็นมาก
น้ำเย็นแห้งบ่
เย็นจริงๆเลย ไม่กล้าเล่นเลยน้ำเย็นมาก
เย็นจ้าพี่น้อง
พ่ออยากเล่น
มีความสุขขนาดอะไรแบบนี้ จ้า ไหลลงไปทางล่างผมพี่น้อง นู่น
อันนั้นมันจะไปได้ไหมล่ะ
เจ้ามีความสุขบ่ข่อยก็มีความสุขคักกันมาเลย ดื่มด่ำกับธรรมชาติพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ นะพี่น้องเอ้ย เอาละจ้าคลิปนี้อีหลาสิลาไปกับน้ำตกงามๆนี่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ จ้าพี่น้องเอ้ยอยากสิลาไปเองเด้อจ้าคลิปนี้อีหลาสิลาไปกับคลิปนี้ละจ้า ตกงามๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาดู จ้าอีหลาเด้อจ้าเด้อกดติดตามให้อีหลาเด้อจ้า
No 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 no
คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เด้อจ้าคลิปหน้าถ้ามาติดตามกันจ้าว่าคลิปไหนจากภาพไปกินหยังหรืออีหลาภาพเที่ยวไสกดติดตามไว้เด้อจ้าคลิปนี้เอาไปเท่านี้จ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายเพื่อ